านเฮาเนาะ
ลองมาเนาะ บ่ค่อยมักเส้นปานใด
เป็นค่ะ มีน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผักห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิตามมาด้วยของหวานเด้อค่ะ ขนมโบราณเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะของแซ่บ
มีขนมแก้เผ็ดนำ <laughs> ขนมสอดไส้ ผลไม้ด้วยนะคะ บักขามบ่ค่อยมักเส้นปานใด นี่นะคะ ใส่เส้นห่อ ที่จริงก็ใส่เส้นห่อนั่นละ แต่หนูจิดา มะขามกับฝรั่ง เผ็ดสะใจไปเลยค่ะ หนูใส่บักพริกนี่เนาะ ตาสวดโลดค่ะ กินมันตา แค่เส้นห่อค่ะ เป็นสิบ่ค่อยแซ่บเท่าใส่ผักห่อ <laughs> คนเฮาก็มักคือกันเนาะ จิดา มะขามกับฝรั่ง กินเผ็ดเผ็ด เผ็ดแฮง กินเผ็ดเผ็ด เผ็ดแฮง กินเผ็ดเผ็ด เผ็ดแฮง จิดา มะขามกับฝรั่ง
เป็นค่ะ มีน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผักห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิตามมาด้วยของหวานเด้อค่ะ ขนมโบราณเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะของแซ่บ
นี่นะคะ ใส่เส้นห่อ ที่จริงก็ใส่เส้นห่อนั่นละ แต่หนูตาสวดก็กด
บ้านเฮาเนาะ
ลองมาเนาะ บ่ค่อยมักเส้นปานใด
สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามากินแหนมเนืองนะคะเด้อ หั่นเองเฮ็ดเอง ซื้อเป็นชิ้นมานะคะ ก็สิมีเส้น
อาสวดก็กด อาสวดก็กด นี่นะคะ ใส่เส้นห่อ ที่จริงเขาใส่เส้นห่อนั่นละ แต่หนูมีขนมแก้เผ็ดนำ <laughs> ขนมสอดไส้ผลไม้ด้วยนะคะ บักขามบ่ แต่พริกนี่ขาดบ่ได้เลย หูลืมเลยค่ะ รอบนี้ แต่กระเทียมน่ะก็เผ็ดแล้วเด้ มีขนมแก้เผ็ดนำ <laughs> ขนมสอดไส้ผลไม้ด้วยนะคะ บักขามบ่ แค่เส้นห่อค่ะ เป็นสิบ่ค่อยแซ่บเท่าใส่ผักห่อ <laughs> คนเฮาก็มักคือกันเนาะ อาสวดก็กด นี่นะคะ ใส่เส้นห่อ ที่จริงเขาใส่เส้นห่อนั่นละ แต่หนูบ่ค่อยมักเส้นปานใด เผ็ดสะใจไปเลยค่ะ หนูใส่บักพริกนี่เนาะ ตาสวดโลดค่ะ กินมันตา แค่เส้นห่อค่ะ เป็นสิบ่ค่อยแซ่บเท่าใส่ผักห่อ <laughs> คนเฮาก็มักคือกันเนาะ ธิดา มะขามกับฝรั่ง
บ้านเฮาเนาะ
ลองมาเนาะ เผ็ดสะใจไปเลยค่ะ หนูใส่บักพริกนี่เนาะ ตาสวดโลดค่ะ กินมันตา
ค่ะ มีน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผักห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิตามมาด้วยของหวานเด้อค่ะ ขนมโบราณเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะของแซ่บ
แต่พริกนี่ขาดบ่ได้เลย หูลืบเลยค่ะ รอบนี้ แต่กระเทียมน่ะก็เผ็ดแล้วเด้
บ้านเฮาเนาะ
ลองมาเนาะ นี่นะคะ ใส่เส้นห่อ ที่จริงเขาใส่เส้นห่อนั่นละ แต่หนู ใส่เส้นห่อค่ะ เป็นสิบ่ค่อยแซ่บเท่าใส่ผักห่อ <laughs> คนเฮาก็มักคือกันเนาะ เผ็ดสะใจไปเลยค่ะ หนูใส่บักพริกนี่เนาะ ตาสวดโลดค่ะ กินมันตา แต่พริกนี่ขาดบ่ได้เลย หูลืบเลยค่ะ รอบนี้ แต่กระเทียมน่ะก็เผ็ดแล้วเด้ เผ็ดสะใจไปเลยค่ะ หนูใส่บักพริกนี่เนาะ ตาสวดโลดค่ะ กินมันตา เผ็ด
บ้านเฮาเนาะ
ลองมาเนาะ จ้ะ มะขามกับฝรั่ง แต่พริกนี่ขาดบ่ได้เลย หูลืบเลยค่ะ รอบนี้ แต่กระเทียมนะก็เผ็ดแล้วเด้
เป็นค่ะ มีน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีผักห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิตามมาด้วยของหวานเด้อค่ะ ขนมโบราณเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะของแซ่บ